เป็นงูประเภทนี้นะครับ ถ้างูกัดที่มันมีพิษร้ายแรงนะครับ ว่าจะทำยังไงถึงให้มีชีวิตรอดนะครับ นี่ครับพบกับผม I'm Karen Doi นะครับ เราจะมาสาธิตนะครับ เราจะมาบอกว่าถ้าเราอยู่ในป่า ถ้างูกัดเราเนี่ยเป็นงูจงอางเนี่ยจะเป็นประเภทนี้นะเป็นงูประเภทนี้ ซึ่งมันจะมีพิษร้ายแรงนะครับ มันกัดเราสามารถมันสามารถพิษมันสามารถที่จะเข้าสู่ร่างกายเราได้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามันกัดที่ขานะครับ ให้รีบหาเชือกหรือเถาวัลย์ก็ได้นะครับ ให้มัดแขนนะครับ มันกัดที่ขาให้มัดที่แขน ถ้ามันกัดที่แขนให้มัดที่ขานะครับ กันพิษเข้าสู่ร่างกาย ถ้าสมมุติว่ามันกัดที่หูให้รีบตัดหูทิ้งเลยนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่า ถ้ามันกัดปุ๊บ ถ้าปัดเป็นแผลนะครับ ดูดเลยครับ จะได้ตายไวๆ ดูดเลย กัดที่ลำตัวเรานะครับ เราสามารถที่จะมีชีวิตรอดได้ครับ โดยที่เราจะไม่ได้เสียชีวิตจากงูกัดนะครับ ถ้าสมมติงูกัดที่ลำตัวนะครับ เราก็ต้องหาเชือกหรือเถาวัลย์กันนะครับ ให้มัดที่คอเลย ให้มัดให้แน่นนะครับ ให้มัดที่คอเลย กันพิษเข้าสู่ร่างกายหัวใจเส้นสมองนะครับ เส้นเลือด มันจะได้ไม่ตายเพราะงูนะ จะได้ตายเพราะมัดคอ แล้วก็จะมีวิธีอื่นอีกมากมายนะครับ นี่ก็คือเป็นหมองูนะครับ หมองูจะตายเพราะงูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้ฟังคลิปนี้แล้ว ถ้างูกัดมันมีวิธีเอาตัวรอดเยอะแยะนะครับ เพื่อนๆ หรือคิดว่า เอฟ ซี คิดว่าเป็นยังไงครับกับ อี พี นี้ที่เรามาสอนการเอาตัวรอดจากโดนงูพิษนะครับ ในป่าหรือว่าเราอยู่ในป่าฉุกเฉิน คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่าวิธีนี้สามารถที่จะใช้ได้ไหม ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับ อี พี นี้ก็ขอลาไปเท่านี้นะครับ